มันแข็งแรงทนทานเนี่ยมันจะอยู่ได้อย่างน้อยสองปีหรือไม่ หน่วยงานก็ชี้แจงนะครับอันนี้ก็มีเอกสารมีหลักฐานชี้แจงเพื่อนๆไปดูได้จากเพื่อนที่อยู่ในกรรมาธิการนะครับว่า ไม่มีการประกันผลงานสองปี และเราก็ได้สอบถามด้วยว่าต่อให้มันเข้าข้อยกเว้นเนี่ยการที่เอาดินมาผสมซีเมนต์เนี่ยมันไม่เหมือนงานคอนกรีตอะไรที่ต้องประกันผลงานสองปีนะมันมีข้อยกเว้นที่เป็นช่องว่างนะฮะจากมติคอรอมอสมัยเก่าก่อนยี่สิบกว่าปีเนี่ยว่าการทำเอาฝายเอ่อการทำอะไรก็ได้ก็ตามเนี่ยเอาดินมาผสมซีเมนต์เนี่ยมันใช้ช่องว่างข้อนี้ทางกฎหมายได้แต่เราก็บอกว่าถ้าคุณเจตนาดีจริงนะ แล้วคุณคิดว่าฝ่ายนี้มันจะทนทานอยู่ได้ดีจริงๆนะมันก็เป็นอำนาจรัฐนะครับที่จะบอกว่าเวลาทำสัญญาเนี่ย ใส่เงื่อนไขประกันงานประกันผลงานสองปีหน่วยงานสามารถทำได้ถึงแม้ไม่ได้บังคับตามกฎหมายเขาก็ไม่กล้ายืนยันครับแล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงครับว่างบที่เราอนุมัติไปเนี่ยอยู่ได้อย่างน้อยสองปีก็ตอบไม่ได้นะครับ